สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้คุณพรก็เดินเรียบร้อยแล้ว ทำโยคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเห็นตามภาพต้นคลิปนะคะ คุณพรวางไว้แอบถ่ายนะคะ คุณพรก็ถอดรองเท้านะคะ ไปเรียบร้อยนะคะ กระเป๋าวางไว้เรียบร้อย มาเริ่มเดินกันเลยค่ะ อ่ะ เริ่มเดินเพราะอะไรทุกคนอาจจะสงสัยเนาะ เดินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเพราะอะไรนะคะ คุณพรก็ไปค้นคว้าข้อมูลมานะคะ นี่แหละนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าเดินไปเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ การเดินบนหญ้ามันอะไรยังไงนะคะ พรก็ซูมให้ดูนะ จะซูมให้ดูนะคะ เนี่ยเนี่ยจะดูนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันมีน้ำค้างอยู่ด้วยนะคะ ยังมีน้ำค้างนะ ขนาดสายแล้วนะคะเนี่ย พรก็ เสร็จภารกิจประมาณเจ็ดโมงเนาะ เนี่ยมีอยู่นะคะ เห็นไหม ถ้ามองดีๆจะเห็นน้ำค้างนะคะเนี่ยแหละมันดีอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวครูพรก็จะเล่าให้ฟังนะคะ เดินไปก่อนนะคะ เดินไปเล่าไปก็แล้วกันนะคะ ก็ ตามอะไรนะ โบราณนะคะ โบราณครูพรก็เคยได้ยินมานะคะว่า คนเฒ่าคนคนเฒ่าคนแก่นะ เขาบอกว่า เช้าเช้าไปเดิน ตื่นเช้าเช้านะคะ แล้วก็ไปเดินบนหญ้านะคะ ที่มีน้ำค้างจะดีอะไรยังไง แต่เราก็ไม่ได้ฟังให้ให้ดีนะคะ ว่ามันดีอะไรยังไงนะคะ เราก็ไม่ได้ อะไรยังไงมาก แต่เขาก็เน้นว่าพาลูกนะคะ ลูกตัวเล็กๆนั่นแหละ ไปเดินอย่างนี้บ้าง เขาไม่ได้พูดถึงคนโตนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูอีกครั้งนะคะ น้ำค้าง พรก็สงสัยว่ามันจะมีน้ำค้างไหม มันสายแล้วนะคะ ก็เลย มองดูดีๆ เอ้ย มันมีนะ มันมีนะคะ ก็เลยเออ ก็ ก็ดีใจตรงนี้แหละนะคะ ไปแอบหาข้อมูลมา เนื่องจากเห็นนะคะ เห็น เอ่อ คนที่เขาเดินนั่นแหละ ที่ควรแอบถ่ายนั่นแหละ ต้น ต้นคลิปเอามาวางไว้แล้วนะคะ ตรงต้นคลิปนะคะ นั่นแหละนะคะ ควรก็เลยไปค้นคว้าข้อมูลจาก เอ่อ ดอกเตอร์ท็อปนะคะ ช่อง ดอกเตอร์ท็อปนะคะ ควรก็ไปดู อ๋อ มันดีจริงๆนี่เอง ไม่น่าล่ะ คนคนนั้นเขาถึงเดินนะคะ วันเห็นปุ๊บ วันจัดเลยนะคะ รีบจัดเลยนะคะ ก็หมอ หมอท็อปนะคะ หมอท็อป ดอกเตอร์ ดอกเตอร์ท็อปนั่นแหละนะคะ เขาก็ทิ้งท้ายไว้ตอนท้ายคลิปของเขานะคะ บอกว่า เอ่อ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ก็เดินสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะ วันนี้เป็นวันแรกของคุณพรนะ คุณพรก็จัดไป สิบ นาทีเลยนะคะ อันนี้เดินจริงๆจังๆเลยนะคะ ก็คือ สิบ นาทีค่อยๆเดินก็ไม่ได้รีบนะคะ ค่อยๆย่ำย่ำไปกับพื้นนะคะ ให้ ให้เท้าเราสัมผัสกับ ผิวหญ้านะคะ พื้นดินนะคะ ก็หมอท็อปนะคะ บอกว่ายังไงนะคะ บอกว่าการเดินเนี่ยมันมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะประโยชน์อะไรได้บ้าง หมอท็อปก็บอกว่ามันจะช่วยนะคะ หลักๆเลยนะคะ แต่จริงๆมันมีเยอะแยะมากมาย หมอท็อปก็ยกมาสามอย่างก็คือ ช่วยเรื่องนะคะ การนอนของเรานะคะ การนอนของเราทำให้เรานอนนอนหลับดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบนะคะ แล้วก็แล้วก็เกี่ยวกับสร้างความ ไม่ใช่ความสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะคะ แล้วหมอท็อปก็เน้นอีกว่าเดินเนี่ยเราควรเดินบน บนพื้นอะไรถึงจะดีนะคะ หมอท็อปก็ยกมาแค่สามอย่างเช่นกันนะคะ ว่าเดินบนอะไรนะคะ ก็บอกว่าหนึ่งก็คือโดนโดนเดินบนนี้แหละนะคะ บนบนหญ้านี้แหละนะคะ บนหญ้าที่มี ถ้ามีน้ำค้างนะ ถ้ามีน้ำอยู่นิดๆจะดีมากนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ เอ่อ เพราะอะไรนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า พื้นผิวโลกของเรานี้นะคะ จะมีอิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอนอันนี้มันเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ เราไม่ต้องลงลึกมากนะคะ โลกของเราจะมีอิเล็กตรอนนะคะ อยู่เยอะมาก หมอท็อปบอกนะคะ เป็นอิเล็กตรอนเนี่ยมันเป็นการเชื่อมโยงนะคะ ระหว่างพระอาทิตย์โลกแล้วก็สิ่งมีชีวิตนะคะเนี่ยแหละเขาเรียกอิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอนนะ มันต้อง มันต้องกระดกลิ้นนิดนึง นั่นแหละนะคะ มันก็จะเชื่อมแบบนี้นะคะ หมอ คุณหมอบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วเราสัมผัสบนพื้นโลกแบบนี้นะคะ ทุกๆวันจะดีนะคะ พื้น พื้นโลกอะไรที่พูดค้างไว้เมื่อกี้ก็ที่บอกไว้เมื่อกี้ก็เป็นพื้น พื้นหญ้านี่แหละนะคะ ที่โบราณก็บอกไว้เช่นกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ พื้น พื้น พื้นทรายนะคะ ทรายริมทะเลก็ดีเช่นกัน เพราะว่ามันจะเปียกชื้นนะคะ มันจะเปียกชื้นมันก็จะดีเช่นกันนะคะ แล้วอีกพื้นหนึ่งนะคะ ก็คือ เอ่อ ก้อนกรวดนะคะ ก้อนกรวดที่มีผิวเรียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีผิวขรุขระมันก็จะเจ็บเท้านะคะ ผิวเรียบของ เอ่อ ก้อนกรวดหินนั่นแหละนะคะ มันก็จะนวดเท้าเราไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ หมอท็อปพูดอย่างนั้น ครูบอลก็ให้เครดิตหมอท็อปนะคะ ด็อกเตอร์ท็อปนะคะ อันนี้นะคะ โอเค ก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ จะพูดอะไรต่อเนาะ <coughs> นึกไม่ออก ก็จะชวนคุยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าครูบอลก็จะเดิน จะเดินแบบ เอ่อ ค่อนข้างนานนะคะ สัก สักสิบนาทีนี่แหละนะคะ แต่ไม่เป็นไร งั้น งั้นเราก็พูดเรื่องอื่นก็แล้วกันเนาะ พูดเรื่องอื่นนะคะ โอเค ก็ เพราะว่ามันจะ จะ จะได้เป็นเพื่อนครูพรเดินเรื่องของเรื่องนะคะ ไม่ว่า ไม่ใช่เราแบบเดินไปคนเดียวเงียบๆนะคะ มีเพื่อนเดินเรารู้สึกอบอุ่นนะคะ ก็เนี่ย ก็ ก็เนี่ยแหละนะคะ ก็หมอเท้าก็พูดถึงนะคะว่า ซูม จะซูมให้ดูนะคะ จะซูมให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ว่า ว่ามันมี เอ่อ น้ำค้างจริงๆนะคะ แปลกนะคะ เจ็ดโมงแล้วนะคะ ครูพรจะภารกิจครูพรจะเสร็จประมาณสักเจ็ดโมงนะคะ เอ่อ ครูพรก็จะแบ่งเวลาแบบนี้นะคะ ก็คือเดินนะคะ ปกติจะเดิน สี่สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้ก็เลยลดลงเพราะว่าเห็นเห็นคนนั้นเขาเดินปุ๊บเฮ้ยนึกขึ้นได้เราต้องแบ่งเวลาและหลังจากที่หาข้อมูลเสร็จนะคะก็เลยก็เลยเออแบ่งเวลาใหม่แล้วกันนะคะพอดูข้อมูลเสร็จก็เลยเอ้ยวันนี้เดินแค่สามสิบนาทีพอนะคะสามสิบนาทีเสร็จนะคะครูพรก็จะทำโยคะอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะทุกวันเช่นกันนะคะอีกประมาณสักสิบนาทีนะคะประมาณนะคะเวลาโดยประมาณนะคะครูพรก็ทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะทำสองสิ่งนี้แหละทุกวันแต่วันเนี้ยครูพรก็จะมาเพิ่มการเดินบนพื้นหญ้านะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะสิบนาทีนะคะก็รวมเป็นเท่าไหร่ละสาม สี่ ห้า ห้าสิบนาทีก็ตีซะว่าหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะให้เวลากับการออกออกกำลังกายนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนั่นแหละนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะก็แบ่งเวลามาสักนิดหนึ่งนะคะสักนิดหนึ่งนะคะมันไม่ได้ยากอะไรนะคะเราเดินที่บ้านเราก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาเดินสนามแบบครูพรเพราะอันนี้ครูพรอยู่ใกล้ๆสนามนะคะคือมอ <coughs> มอเอเชียมันก็ <coughs> มันก็ใกล้ <coughs> มันก็ใกล้ <coughs> บ้านนะคะก็เดินจากที่บ้านไปนะคะถ้าถ้าเดินเอื่อยๆนะคะก็ประมาณห้านาทีนะคะจากบ้านนะคะถึงมหาลัยนะคะแต่ถ้าเดินแบบเอ่อเดินเดินเร็วขึ้นมานิดนึงสี่นาทีก็ถึงนะคะสี่นาทีก็ถึงก็ก็ไม่ไกลนะคะแต่ครูพรก็ไม่ได้วัดนะคะว่ามันกี่กิโลนะคะไม่ได้วัดหรอกนะคะก็เล่าให้ฟังนะคะก็คุยเป็นเพื่อนกันไปนะคะทุกท่านเนาะอาจจะมีบางท่านที่แบบว่าเอ่อดูจบคลิปนะคะวันก็โม้ไปเรื่อยนะคะโม้ไปเรื่อยนะคะก็อยากให้ทุกท่านนั่นแหละนะคะแบ่งเวลามาจริงๆนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีก็ควรจะทำนะคะมิน่าล่ะโบราณถึงบอกว่าตื่นเช้าๆหน่อยนะเพื่อที่จะทานน้ำค้างนะคะแล้วก็มาเดินบนพื้นหญ้าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองจริงๆนะพรก็ฟังมาแบบผ่านๆนะคะจริงๆไม่ได้เคยค้นคว้าเลยว่าเอ๊ะทำไมต้องเดินแล้วก็ไม่ได้ฉุกคิดนะคะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเชื่อโบราณไว้จะดีนะคะเดินตามผู้ใหญ่มาไม่ขัดนั่นเองนะพรก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแหละวันนี้นะคะก็พูดไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเอ่อ เอ่อเอ่อเป็นเพื่อนกันเนาะเดินให้ครบนะคะสิบนาทีนั่นเองเนาะโอเคก็โม้ไปแค่นี้พอนะคะแค่นี้พอนะคะโอเคงั้นเราก็เอ่อก็ทิ้งท้ายไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะก็ฝากด้วยนะคะฝากเอ่อเอ่อผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะเอ่อโปรใหม่นะคะโปรโปรหน้าฝนนี่แหละนะคะรวมถึงนะคะเอ่อโปรหน้าฝนก็จะมีนะคะก็จะมีเอ่อเอ่ออะไรนะกาแฟโกโก้นะคะครีมครีมแล้วก็ครีมกันแดดนะคะแล้วก็จะมีเอ่อ อะไรอะเจลเจลล้างหน้าเนาะที่กำลังจัดโปรอยู่แล้วก็สบู่ด้วยนะคะครูพรไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะคะใครสนใจก็ add ไลน์ไปที่ แอท ที พี Skin Official เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะของบริษัทมนโอมโฮมซับของเรานะคะก็คือเอ่ออะไรนะ คอลลาเจนนะคะ คอลลาคอลลาเจนพูดลิ้นพันกันคอลลาเจน plus plus วิตซีนะคะวิตซีนะคะก็วิตามินซีนั่นแหละนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่มีกำลังซื้อก็ซื้อใครไม่มีกำลังซื้อไม่เป็นไรก็ช่วยดูคลิปให้ป้าลุงนะคะโดยไม่ข้ามโฆษณานั่นเองนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุก love นะคะที่สนับสนุนช่องครูพรมาโดยตลอดนะคะพบกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ